อย่าจุไล่เรื่องถิ่มพงพันพี่น้องเก่าพี่น้องเอ้ยอย่าสิละเสือเงาหานย่องพื้นดีนะครับให้เฮาหักกันใหม่คือข้าวเหนียวหนึ่งใหม่อย่าสิเพแตกมางคือน้ำถือข้าวเหนียวนะครับไปครับพี่น้องไปเบิ่งงัวตัวต่อไปครับอย่าสิพาเบิ่งงัวตัวงามนะครับผมไปเบิ่งบรรยากาศตลาด งัวนะครับผมไปจางไปเรื่อยๆครับพี่น้องเฮา เบิ่งบรรยากาศนะครับหาเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งงัวตัวใหญ่ครับผม มางัวใหญ่ไหม งัวตัวนี้ก็ถึงงัวตัวใหญ่ครับพี่น้อง งัวใหญ่ขักใหญ่แน่ <coughs> สูงก็บ่าวสุริยา สูงก็หลายๆคนของเจ้าที่อ้ายของเจ้าที่ ของผู้ใดเนาะ อืม บ้านงัวใหญ่ งัวผู้ใดถามจะครับนี่นี่ไหม อ้ายงัวของผู้ใด
เจ้าของมันไปใส่ผู้ครับ
เจ้าของบ่โยติ อยากถามมั่งสนว่าราคาเท่าไหร่เจ้าขายเท่าไหร่
ของมาของมา
เท่าไหร่ราคาถามความเดียว
ของเจ้าเรื่องของผม
ติ ผู้ใดหูจักราคาถามนั่นนี่อยากหูราคาเนี่ย งัวใหญ่ ฮะ หกหมื่นห้า เจ็ดหมื่นห้า ป้าเจ็ดหมื่นห้าครับพี่น้อง งัวตัวนี้เจ็ดหมื่นห้าเด้อครับนี่ถามหาเจ้าของพุ่นพุ่นบอกกันละเจ็ดหมื่นห้าต่อรองกันได้แม่นบ่
ว่าอะไรครับเวียดหกหมื่นหก
เฟียดเวียดให้เท่าใดก็ได้
หกหมื่นหก
เวียดให้หกหมื่นหกเขาเสียเอาเท่าใดปัจจัยอ่ะ
โอ้ไกลๆก็อยากบอกเจ็ดเลยครับ
เจ้าเนาะเจ็ดเนาะเจ้าคือเว้าดีเจ้าอยู่ทางไหนอ่ะอาบ้านเจ้า
เจ้าตูครับ
จัดตัวบ้านเนี่ยก็บ้าสุริยาตัวอองสิถ้าฝากเบอร์ให้ผมเนี่ยผมสิฝากกับพี่น้อง
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
สามหนึ่งเก้าหก
สามหนึ่งเก้าหกจากย่า บ้านหยังก่อนซื้อหยังก่อน
โทนครับ
เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ป้าครับงวดตัวนี้เจ็ดหมื่นหาเนาะ
แม่นครับ
อ่าครับพี่น้องสนใจสนใจโทรทักเพิ่นมานะครับป้าป้าสุริยาสิพาพี่น้องไปเบิ่งงวดตัวต่อไปครับผม ไอ้สวัสดีไอ้ มาซื้อมาขายก็
ผมมาสัมปปีครับ
สำกับปีซื้อก็เอาขายก็เอาว่าแต่ได้เงิน
รับจ้างจูงเขา
รับจ้างจูงก็เอา
ครับผม
โอ้ยสุดยอดเอาจับมือจะเข้าเนี่ย นี่ครับก็บ่าวสุริยาถืออกถือใจอยู่ทางไหนเจ้าคือเว้าดีได้
ผมอยู่เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัย
ครับผม
บ้านบ่าวสุริยาอยู่ร้อยเอ็ดบ้านเดียวกันตรงเฮาเนาะ
ครับ
อย่าลืมเด้อปีใหม่ล่ะผมต้องแซ่บเด้อ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมป้าครับพี่น้องยางเลาะต่อไปครับผม มาหางัวตัวใหญ่ๆ นี่บ่าวสุริยาเห็นงัวงามตัวหนึ่งไอ้สวัสดีครับ แต่เขาเขาจะไปจับควายทางพุ่นเป็นบ่ หาบ่มีก็เลยมาจับงัวเนาะ แม่โอ้ผูเป็นบ่นี่ เท่าใดอ้ายนี่ สองหมื่นห้าพันบาท แม่ลูกของตัวใดพ่อหูบ่ ลูกยกคอโอ้ยก็บอกเตือนใจแต่ลูกยกคอ
มาตัวต่อครับ
เออเอา เท่าเท่าใดก็ราคา
มาโตกับ สองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าพันบาทต่อรองกันน้อยๆเนาะ
ครับผมพูดตาต่อเลยครับ
ง่วงหัวตะบอท่านนี่พ่อแค่เดือนมันบ่
ประมาณเจ็ดแปดเดือน
ประมาณเจ็ดแปดเดือนไอ้องสี่ซะราคาว่างหันเท่าไหร่ก็ว่างหัน
สองหมื่นห้าพันบาท
ฝากเบอร์ซะสิได้ขายอยู่เบอร์ยังไง
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่ง
แปดศูนย์หกสี่ครับ
แปดศูนย์หกสี่จากง่ายทางไหนครับ
ห้อยตุ้ยเลยครับ
เจ้าเข้าเจ้าเดือนเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับส่งมาได้เด้อ ป้าครับพี่น้องหลังจากคุยกับหอยตัวแล้วเฮายางรอต่อไปครับผมไปหาเบิ่งงัวใหญ่ครับผมไป ย่างเลาะมาทางนี้ครับผม ย่างเลาะเบิ่งงัวนี่บรรยากาศครับ พี่น้องเขามาซื้อดีซื้อดีขายดีอยู่พวกลางคนก็จมว่าขาดทุนพวกลางคนก็ว่าจมได้แต่ทุนพวกลางคนก็ว่าได้แต่กำไรหน่อยๆว่าซั่นบ่ได้หลาย โอ้งัวตัวนี้แม่ งัวบ่ได้พออันตัวนี้
บ่ฮู้เด้อครับ
บ่ฮู้แม่นบ่
แม่นครับ
เออเอาเดี๋ยวอนุญาตครับ งัวเถิก ของเจ้าติ
ขายแล้วครับ
เท่าใดราคาเจ้าขาย
สามสิบหก
สามสิบหกเวียดนามมันซื้อเฮาไทยซื้อเฮา เอาซื้อนะขอบคุณหลายๆพอเด้อสวัสดีครับไปครับพี่น้องเขายังรอมาทางนี้ครับ ยังรอหาพี่หาน้องของเจ้าได้เอามาบ่
ขายแล้วครับ
ขายเบิดคือกันแม่นบ่
ขายแล้วขายแล้วคุณ
ครับไปครับพี่น้องเขายังรอ ขายแล้วบ่ ไปครับพี่น้องเขายังรอมาทางนี้ครับ เมืองบรรยากาศนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มาขายมาซื้อ
มาขายพอ
เบิดไป
เหมือนหรอครับ
โซ่หมันตะเสาเด้ อย่างเรามาหาพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
ครับผม
มาซื้อมาขาย
มาขายครับ
เรียบร้อยแล้วติเฮ้ยยังไงจะสั่งก็ร้อยล้านพันล้านเข้ากระเป๋าเด้อสวัสดีครับแต่ว่ากันพ่อได้ร้อยล้านจักล้านเนี่ยเด้อ
ครับ
<laughs> ไอ้บ่าวสุริยะได้จักล้านเนี่ยอย่างเรามาทางนี้ก็ครับผม นี่ อีพ่อ พ่อสวัสดีครับเจ้าขายแล้วติ เท่าไหร่ตัวนี่
ขายสามหมื่น
สามหมื่นตัวนั่นดิบ่นี่
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นห้าร้อยเรียบร้อยเวียดนามซื้อผู้ใดซื้อเนาะ
เวียดนามครับ
เวียดนามขอบคุณนะพอเด้อ ป่ะครับพี่น้องเขายังรอมาทางนี้ครับผมมันยังเราไปหาพี่หาน้องจะเข้าครับ หลังจากบ่าวสุริยะยางรอกับมาเบิ่งโอ้งัวตัวนี้ <coughs> งัวตัวใหญ่ งัวใหญ่งัวแท้งัวดีโอ้ยครับ งัวใหญ่ ของผู้ใดถามคำเดียวของผู้ใดเนี่ย บ่ฮู้ยางต่อบ่นี่ มาพ่องัวควายน้อยป้าโถ ควายน้อย มาหลายคักหลายแน่ดิใส่เจ้าของไปใส่เจ้าของควายน้อยอ่ะ เออเดี๋ยวข่อยย่างไปหา โอ้ย ฮะ ใส่ของเจ้าอ่ะ กินสักก้อนข่อยบ่ฟ้าวดอกกินสักก้อน เออ ใส่ละใส่ละ ถามมามาเว้าจะค้ำแน่เนี่ย เจ้าเสียเอาไปใส่ปลาลูกคอกมูนี่เจ้าเสียไปปล่อยใส่เนี่ย
ส่งเพิ่นค่ะ
ไปซ่องมันบ่
ผู้ซื้อกับค่ะ
เอาถามเจ้าน้อยโตเท่าใดถามคำเดียว
เริ่มต้นสองพันกว่าค่ะ เริ่มต้นสองพันขึ้นไปเลย
เริ่มต้นสองพันขึ้นไปเลยแต่ว่าบ่เกินหมื่นจักโต
ค่ะแมน บ่
บ่เกินหมื่นจักโต
บ่เกินหมื่นจักโตค่ะบ่
เออ
บ่เกินบ่เกินสามพันจักโต
บ่เกินสามพันจักโต ตัวละสองพันขึ้นโอ้ยอ่อนซ่อนแม่
สองพันขึ้น
พี่พี่น้อง หนึ่งโตสองโต แต่ว่าแม่เฮือผู้แหละบ่ได้เบิ่งเนาะ
มีทั้งสองค่ะ มีทั้งผู้ทั้งแม่
มีทั้งแม่ทั้งผู้แต่หักสิแม่มีแต่โตเถิกมันบ่
ตัวเถอะก็มี
เกินกับมี
เอาจังซี่ซะถ้าแท้ผู้ใดสนจิตสนใจเจ้านี่ เบอร์อิหยังก็เบอร์โทรเจ้า
ศูนย์เก้าแปดค่ะ
ศูนย์เก้าแปด
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
สองห้าหกสองค่ะ
สองห้าหกสองจาก
อ่า หอยพายุค่ะ
สารคาม
สารคามค่ะ
บ่ระเบือ
วาปีค่ะ
ว่าปีเจ้าเก่าเจ้าเดิมสวัสดีครับ